สวัสดีครับผม MW1 นะครับผมวันนี้อยู่ผมกับที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ Merry Christmas ครับเพื่อนๆอีกรอบนึงนะ <laughs> คลิปตอนบ่ายนะผมนะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมนะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะมุมบนขวาไว้นะครับถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าผมลืมนะครับโอเค คลิปที่แล้วนะผมนะเป็นอะไรยังไงอย่าลืมไปกดดูด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้อยู่การต่อกันที่ ID ที่ 3 นะครับซึ่งเราจะเปิดเกียร์คริสต์มาสต่อเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็brown แสงด้วยนะครับผม brown ซานต้านะซึ่งผมก็ได้ทำการขอลุงซานต้าเหมือนเดิมนะครับผมนะ ซึ่งลุงซานต้าเนี่ยอาจจะให้ผมอีกเหมือนเดิมหรือไม่ก็อาจจะให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับโอเคปะไปลุ้นพร้อมผมเลยนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีกิจกรรมมาให้เล่นกันด้วยนะครับผมนะก็คือกิจกรรม Merry Christmas นะครับอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับแจกตั๋วดูหนัง30วันนะครับผมหรือก็คือเงินสด100บาทนั่นเองนะครับส่วนวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมนะกฎกติกาง่ายนิดเดียวนะครับก็ตามรูปนี้เลยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนะครับผมก็ทำตามนี้ตามผมได้เลยนะครับก็คือกดค้นหาแล้วพิมพ์ชื่อช่องผมเลยนะครับ MW1 Channel นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วกด Subscribe ตรงนี้เลยนะครับ พอกดคลิกเสร็จแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ปรับให้เป็นแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับก็เสร็จขั้นตอนแรกแล้วนะครับผมนะ ก็อันถัดไปนะครับเลื่อนมาตรงที่ด้านบนนะครับผมเลือกเข้าไปที่ว่าคำว่าชุมชนเนาะ พอเลื่อนคำว่าชุมชนเสร็จแล้วก็เลื่อนหาโพสต์ที่ผมจัดกิจกรรมคริสต์มาสไว้นะครับแล้วก็กดทำการกดไลค์ กดไลค์โพสต์นี้นะครับแล้วก็ทำการคอมเมนต์โพสต์นี้ด้วยนะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้โดนใจผมนะครับ อย่างเช่นนะผมจะพิมพ์ให้ดูก็แล้วกันนะ ปึ๊บ เขียนไปเลย ตามนี้นะครับ ไม่ต้องเขียนตามผมก็ได้นะ เขียนอะไรก็ได้นะให้แบบ โดนใจผมนะ แล้วก็ทำการกด ส่งไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ Merry Christmas ครับเพื่อนๆรายละเอียดก็อยู่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับอย่าลืมอ่านด้วยนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมเยอะๆกันด้วยนะครับนะอย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับกิจกรรมนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ สำหรับกิจกรรม Merry Christmas นะครับ โอเคเปิดเลยหรือเปล่ายังไงได้ไหมยังไม่ได้นะโอเค เดี๋ยวเราจะเปิดตัวกาชา ผมเปิดไม่หมดนะผมจะแบ่งไว้เหลือประมาณสัก50เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกไอดีเลย ก็ ขอให้มาหน่อยนะผมอยากได้อยู่นะ ตัวของไอ้ซานต้าบาวนะครับ ID 3 ยังไม่มีนะสำหรับตัวบิน พื้นที่ ranger ก็ยังว่างอยู่นะครับไม่มีปัญหานะตำแหน่ง ranger ยังว่างนะครับผม อ่ะ ผมก็ออกมาพักนิดนึงเนาะยังไม่ได้นะครับโอเคปะ เราต้องเปิดต่อ กันแบบยาวๆแล้วแบบรัวๆเลยนะครับปึ๊บ ยังไม่มานะโอเค ยังไม่มา โอ้ ซานต้าลุงซานต้าเนี่ยจะให้ผมไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเราต้องมั่นใจเข้าไว้นะครับผมนะซึ่งคลิปที่แล้วก็ยังเปิดไม่ได้นะสำหรับตัว brown แสงนะ ส่วนเกียร์นะผมนะก็ อ่ะไม่บอกดีกว่านะผมให้ไปลุ้นดูเอาพร้อมกันจากคลิปที่แล้วก็แล้วกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับย้อนไปดูก่อนก็ได้นะครับผม โอเค ยังไง ลุงซานไม่ใช่ลุงซานต้าบาวซานต้าฮึบยังไม่มานะเป็นมูลหมูป่าอยู่นะครับ โอเค ไอตัวบาวซานต้าเนี่ยผม ก็ว่ามันใช้งานได้ดีอยู่นะผมมีที่ ID 4นะครับผม ID 4มันแอบป่วนอยู่นะ ทำไปเล่นไปมันแอบป่วน เยอะเลยล่ะ ผมว่ามันโหดเนี่ย <laughs> พูดง่ายๆคือมันพึ่งพา summon ก็ได้นะตีป้อมก็ได้นะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะโอเคสรุปผมเปิดไม่ได้นะสำหรับ brown แสงนะครับผม บราวซานต้านะโอเคมาเราเปิดเกียร์กันต่อเลยดีกว่านะ มา ID ที่3ขอเกียร์7ดาวหน่อยนะลุงซานต้าครับผมขอหน่อยนะ ชิ้นแรกก็เป็น เกียร์คริสต์มาส5ดาวนะครับผม ยังไม่มาอีกในชุดนะครับก็ค่าต่ำอยู่นะ อันนี้ค่าสูงโอเค เยี่ยมมากเลยนะครับ ยังไม่ได้นะครับผมสำหรับเกียร์7ดาวฮึบ หมดแล้ว มาเปิดกันอีกรอบนะครับผม รูบี้ก็มีเยอะนะครับผม สำหรับ ID 3เนาะมีต้อง1,000รูบี้นะมันต้องเปิดได้แหละ1,000รูบี้เลยนะมันต้องเปิดได้สักเกียร์7ดาว 2-3 ชิ้นน่ะขอหน่อยนะ เห็นคนอื่นเปิดได้แบบเยอะมากเลยนะ โอ้โหเกียร์กระดิ่งมาแล้วนะครับ ก็ต้องการเกียร์กระดิ่งเยอะๆเลยนะครับผมสำหรับ5ดาวนะครับ อ่ะ ลุ้นอีกต่อกันยาวๆฮึบขอเกียร์7ดาวหน่อยนะ7ดาว7ดาวคริสต์มาส เอาเป็น ลูกกวาดก็ได้อ่ะอันใหม่นะชิ้นใหม่อันนี้ค่าค่อนข้างจะต่ำนะ กลางๆนะครับผมไม่ค่อยดีเลย โอเคได้เกียร์อาวุธมานะครับ กระดิ่งแจ่มแจ๋วนะครับผม โอเค ก็ยังไม่มาอีกมาแค่นี้นะครับผมอ่ะก็ถือว่า ดีนะครับผมได้กระดิ่งมาโอเค แต่เกียร์7ดาวยังไม่มานะครับขอเกียร์7ดาวหน่อย นะขอร้องลุงซานต้า ขอผม ได้สัก2ชิ้นอะอย่างน้อยก็2ชิ้นแล้วกันเพิ่มมาอีก1ชิ้นนะรอบนี้ล่ะผมมั่นใจแล้วมันต้องมานะครับผม ชิ้นไหนก็ได้ขอหน่อยนะตกแต่งก็ดีนะครับ ฮึบ อาวุธก็ได้อะ เกียร์7ดาวมาหน่อยฮึบโอ้ยังไม่มา ขอร้องเชียร์เอ้ยมาแล้วเฮ้ยเอ้ยลุงซานต้าให้จริงๆครับผมเทียนคริสต์มาสนะครับ พลังโจมตีกายนะครับผมแล้วก็พลังชีวิตอัตราความแม่นยำ skill ก็ดีนะโอเคขอบคุณมากๆครับเอ้ยลุงซานต้าแจกครับผม GM ก็แจกนะครับผม แจกเยอะเลยนะโอเค มา เปิดกันอีกรอบนะผมรอบสุดท้ายนะครับผม เปิดได้อีกรอบสุดท้ายนะครับ200 รูบี้นี้ จะเปิดได้เกียร์7ดาวอีกชิ้นหรือเปล่า มาลุ้นดูกันนะครับผมว่าจะได้เกียร์7ดาวชิ้นใหม่เลยไหมฮึบ ปึ๊บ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 มาแล้วนะครับ ยังไงมาหรือเปล่าเกียร์อาวุธนะผมโอเค ขอคิดกระดิ่งก็ได้ เกียร์ ฮึบ คริสต์มาสกระดิ่งก็ได้ ได้ลูกก่อนแล้วขอมาก็จัดให้นะครับเอ้ยแจกเยอะนะเนี่ยขอบคุณมากๆครับผม ลุงซานต้าก็ให้นะครับผม GM ก็ให้นะ ก็คือแบบ แจกจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมโอเคกระดิ่งก็ได้นะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ID ที่3นะครับโอเคหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมฝากติดตามดูคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวสวัสดีครับ
And we'll grow in number, fueled by them to see.